เลยตัวน้องมันเลยลังเลยลังเราเลยลังตัวนี้น้องเลยคนเรื่องกะลาวัวชนนี่นี่หนาแมวบนแรกว่างถึงน้องนะหนาแมวมาได้ตื้อเลย
ไม่ผมเลตรงนี้
ครับ กาลังนี่มาต้องเล่นนี่น้องกาลังนี่ กาลังนี่ไอ้วัวชนอย่างตายอย่างเยอะอย่างคาดเปรียบเผือนวัวชนนั่น เล่บ้าหน้าเล่ลังเนาะ
นี่ไม่อัดตรงทีดิ
คนแต่เล็กก็เล่นอย่างนั้นอัดเรือไม่ขึ้นเลยวัวแต่มิ้วก็ไม่จ้ากันแล้วมันต้องเล่นอย่างอัดกันเลย มันคนแต่เล็กอัดขึ้นตัวนู้นตัวนี้อัดขึ้นอะไรอัดมาจากไหนอัดไม่อัดมา
ไม่อันนั้นถูกปังเรียทุนนัดไหม
เวลาเดินนี่ของเราน้ำหนักไม่คาดน้องหัวชนตัวนี้ร่างบางหลังกายไม่มี ก็เราเข้าตรงดี นะ หัวชนคือแรงหนกร้องอ่ะกัดเอกเพนน้อง ตัวนั้นแรกว่าตัวนี้ร่างรุ่งรุ่งนี่ทุ่งแต่ตรงนี้
ผมมากเลยจังเดี๋ยวว่าตาล่าเนาะ
หัวตาล่านั่นเดินทางหัวดีไม่เดินทางค่อยเดินดีไม่ดีเดินทางมาเลยไม่มีเต็มเข้าใจไหม
ครับ
ซึ่งทีนี้ปีต้ามาน้องตัวน้องเลยได้ไหม
ตัวผมขาดตัวนิดประมาณนะรู้ไว้นะรู้
ไม่เล่นนุ่งเล่นยก
ครับครับ
ซึ่งวันนี้ตัวก็น้องน้ำหนักไม่คาดหัวชนเล่นหรือได้น้ำหนักไม่คาดได้เข้ากัน
ครับ
ซึ่งนัวข้างลูกพี่ไม่ตามที่เขาเลยไหมไม่ตามที่ เลยนะ
นนนนนนนมาเลยที่
ทราบน้องทราบนี่รถกระดู นี่รถใหญ่
อันเผื่อนปุ๊บมัน
เผื่อนมันรู้มาตัวนี้เป็นพื้นหัวไก่ในอยู่อ๋อตัวดีอันนี่กันนะ
<laughs> ดีวะดีวะ
ตัวดี มันจะไปเดียว หน้าเดิมตัวนี้
ไม่ใช่
เดิมไอ้นู่นตอนนี้ได้ของตัวนี้มันนั้น
ขาดรุ่นชุดนั้น ชุดกับขาดรุ่นนั่นนะผมว่าอีชุดตัวเท้ากัน นน เราวันอาทิตย์อาทิตย์ นี่ตาโมนี่มา อันตาชุนกี่บาทอะตาชุน
จนน้องจนไม่มาราคาเท้านะอันนี้มันหลง
ถูกโต๊ะอะไรชุนเท้ากันถูกโต๊ะอะไรชุนเท้าตาโต๊ะเราโชบเลยตาโต๊ะเราโชบเลย
นี่มันเรียกกล้องน้องตาชนจะกี่ต่างไรแต่เดี๋ยวมันมีจอยอีกจอยเลยพี่
ผมชนไม่กี่บาทผมชนไม่กี่บาท
เราว่าข้อนี้เขาไม่รู้อยู่แล้ว
มาตัวผมก็ไม่รู้
หัวชนกับตัวนี้โอ้เลขยาวกัน
ผมเลยไม่เป็นผมเลยไม่เป็น
แต่รู้บ้านี่
ฮะ
ยอมพบว่าต่ำใต้เป็นราคาในคนต่ำใต้เป็น
ไม่กี่บาท
เราว่าข้อนี้เขาไม่รู้อยู่แล้ว
มาตัวผมก็ไม่รู้
หัวชนกับตัวนี้โอ้เลขยาวกัน
ผมเลยไม่เป็นผมเลยไม่เป็น
ขาได้รู้บ้านี่
ฮะ
ยอมพบว่าต่ำใต้เป็นราคาในคนต่ำใต้เป็น
ผมตามไป
น้องนี่เล่นนะก็แล้วผมก็แล้วมันน่ะแม่มาแล้ว
ครับ
ก็ว่าคือตัวคือน้ำหนักก็ไม่ได้ไหมแต่ว่าถ้าชนนั้นชนก็เล่ได้แต่ข้อเต็มเข้าอีกนึงเต็มปลายเต็มปลายอย่างเดียว
ตัวนู้นเต็มปลายเลย
ครับเต็มปลายอย่างเดียวเต็มเรือไม่ว่ามาข้อมึงหัวเจ้านั้น
พอดี ไม่พอดีเต็มปลายเลย
ไม่เล่นงานอะไรกันเนี่ย
ไม่เต็มปลายเลย
เราเนี่ยมึงใต้น้องนี่มามึงมาบอกสิฮะวันอย่างเต็มไหมตัวนี้ เออ นี่มึงสู้เลยว่านั่นแรกถ้ามาปีถ้าปีน้ำแต่ว่าอีกใจหนึ่งว่าเล่
แต่ตัว ผมไม่นัดตัว
เล่ลังน้องเล่ลังไม่ต้องเล่เลยว่าจนเล่ลังนี่
ตึงมันทุ่งยาวกัน
ลูกยาวไม่ตับ
นั่น
ลูกยาวไม่ตับมันยืดเล่โบราณแล้วแรงเหนืองานเหนือการแล้ว
มัน
เพื่อนน้องเล่ได้แล้วมาเขาเต็มมาเต็มปลายเขานี่
ไม่ได้กันโบเลยไม่ได้กันนะกันตอนนี้เลยไม่ได้ตอนนี้ ขาดเข้าหลักกับไม่ได้กันนะกันใส่เข้าเลย ไปไม่ได้ ครับ ครับถ้าใส่เข้าเลย
เราไม่ได้เข้าสู้ได้ไหม
เดี๋ยวผมเอาผมไม่นัดนะไม่นัด ไม่หมูกูบอกเกียงเลี้ยว
อ๋อฝ่านี่มันตีโจ้งเลย